Hot Property สนับสนุนโดย
Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
Olympus City Garden จาก Global Top Group
It had to be you, wonderful you. It had to be you. It had to be you.
ยากที่ใครจะตามทัน Only Camry.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Hot Property รายการที่รวบรวมข้อมูลดีๆนะคะในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนและเพื่ออยู่อาศัยค่ะ วันนี้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับแอนกมลชนกพุคยาพรค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ไปติดตามถึงภาพรวมอสังหาริมทรัพย์ในปี สองพันสิบหก แล้วนะคะ ถือว่ามีความน่าสนใจมากๆ แต่ว่าในวันนี้เราไปติดตามกันต่อว่า ระหว่างบ้านและคอนโดมิเนียมอะไรจะน่าสนใจมากกว่ากัน เดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้แอนก็ยังอยู่กันกับคุณอลิฟสาพัฒนาถาบุตรกรรมการผู้จัดการจากบริษัท ซี บี Richard Ellis ประเทศไทยหรือว่า ซี บี อาร์ อี นะคะอยู่กับพวกเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอื้องคะ พี่เอื้องคะสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าแวดวงอสังหาริมทรัพย์ของไทยในปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแอนอยากจะถามนะคะในมุมมองของพี่เอื้องแล้วปีนี้ระหว่างคอนโดมิเนียมแล้วก็บ้านเนี่ยอันไหนน่าสนใจกว่ากันเหรอคะ
ค่ะสำหรับคอนโดมิเนียมกับบ้านเนี่ยนะคะคอนโดมิเนียมแน่นอนค่ะเป็นสินค้าที่น่าลงทุนนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องกว่านะคะแล้วก็มี ประเภทนะคะที่ให้เลือกการลงทุนใน range ที่กว้างนะคะคือมีตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับ Luxury เลยนะคะ แต่สำหรับบ้านเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าเป็นบ้านในลักษณะไหนนะคะอย่างวันนี้เนี่ยสินค้าบ้านเนี่ยมีสินค้าตัวใหม่ที่น่าลงทุนมากเช่นกันค่ะนั่นก็คือบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างอย่างโครงการ
ค่ะ
Quarter สามสิบเก้า นี้นะคะก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนั้นนะคะที่น่าลงทุนเนี่ยเพราะว่าราคาที่ดินในเมืองปกติแล้วเนี่ยจะมาพัฒนาเป็นบ้านเนี่ยยากมากนะคะเพราะฉะนั้นมีโครงการไม่กี่โครงการนะคะที่มีต้นทุนที่เนี่ยที่ยังไม่สูงมากอาจจะได้ที่มานานแล้วนะคะแล้วมาพัฒนาเป็นบ้านในเมืองขายเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
demand ของคนที่อยากซื้อบ้านในเมืองเนี่ยมีมาก
ค่ะ
แต่ว่าจำนวนโครงการที่เปิดตัวออกมาในลักษณะนี้นี่มีน้อยมากแล้วโอกาสที่จะมีโครงการในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาอีกนี้เนี่ยยากมากเพราะว่าวันนี้ราคาที่ดินในสุขุมวิทนะคะยกตัวอย่างเนี่ยขึ้นจากตารางวาที่เคยมี สองสาม แสนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ในซอยที่สร้างตึกสูงไม่ได้เนี่ยอย่างต่ำสตาร์ท สี่ห้า แสนขึ้นไปเพราะฉะนั้นราคาแบบนั้นเนี่ยนำมาพัฒนาจะต้องขายแพงมากๆนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าสนใจลงทุนในบ้านก็อยากให้เป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองค่ะ
ค่ะ แล้วทำเลล่ะคะ ส่วนใหญ่
ทำเลเนี่ยด้วยราคาที่ดินนะคะอย่างที่เรียนเนี่ยที่ยังพอซื้อหากันได้บ้างเนี่ยอาจจะมีสุขุมวิทในบางซอยนะคะแต่ถ้าเจาะไปถึงใจกลางลุมพินีอันนี้คิดว่ายากมากๆที่จะไปเจอที่ดินที่สามารถจะพัฒนาเป็นบ้านได้เพราะจะราคาแพงมากก็เลยอยากจะให้เน้นทำเลสุขุมวิทซึ่งก็มีตลาดเช่าด้วยนะคะสำหรับพวก
ค่ะ ค่ะ
expat และที่สำคัญก็คือโครงการที่จะให้เช่าถ้าเป็นลักษณะบ้านเนี่ยน่าจะมี facility ประกอบเช่นสระว่ายน้ำสวนส่วนกลางค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านเนี่ยอาจจะต้องอยู่ในใจกลางเมืองถึงจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของคอนโดมิเนียมล่ะคะพี่เอื้องในเรื่องของไซส์หรือว่าประเภทของคอนโดมิเนียมอันไหนน่าสนใจบ้างคะ
วันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าเอ่ออยากให้เน้นตลาดบนนะคะคือตลาด Luxury เพราะว่าคนที่เอ่อเรียกว่าระดับที่มีรายได้สูงวันนี้เนี่ยก็หันมาอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็อยู่คอนโดมิเนียมกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ในคนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาซื้อเพื่ออยู่เองเนี่ยเขาจะเน้นห้องใหญ่ นะคะเพราะว่าใช้พื้นที่นะคะต้องการความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นการที่ลงทุนในคอนโดมิเนียม สองสาม ห้องนอนนี้เนี่ย อาจจะ ใช้เงินจำนวนมากนิดนึงนะคะแต่ถ้าคุณสามารถที่จะ afford ได้เนี่ยอยากจะแนะนำเพราะว่า supply มีน้อย
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยหลายๆโครงการนะคะยกตัวอย่างนะคะอย่างโครงการสุโขทัย
ค่ะ
Residence เนี่ย สองสาม ห้องนอนขนาดใหญ่วันนี้เนี่ยหา resale ยากมากนะคะแต่ว่าเรามีคนซื้อที่อยากจะได้คอนโดมิเนียมลักษณะนี้เพื่ออยู่เองเนี่ยเป็นจำนวนมากค่ะ
อืม Supply ยังน้อยแต่ว่า demand มากขึ้นก็ทำให้ราคานั้นสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วก็เราจับตลาดบนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อเขามี
อืม
คือขึ้นอยู่กับทำเลแล้วก็สินค้าที่พอใจหรือเปล่าค่ะ
ค่ะถ้าดูแล้วถ้าเราอยากจะปล่อยเช่าอะค่ะรายเดือนเนี่ยเราดูไว้น่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เหรอคะในแต่ละแบบขอ่งคอนโดมิเนียม
ค่ะ เอ อค่าเช่าตอนนี้นะคะต้องเรียนว่า yield หรือว่าผลตอบแทนจากการเช่านะคะของคอนโดมิเนียมให้เช่าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหนึ่งห้องนอนเนี่ย yield จะสูงนิดนึงคืออยู่ที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเป็นสองกับสามห้องนอนเนี่ย yield อาจจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คือจะน้อยกว่าเล็กน้อยแต่ในแง่ของการปล่อยเช่าง่ายหรือไม่เนี่ยสองกับสามห้องนอนจะปล่อยเช่าได้ง่ายกว่าหนึ่งห้องนอนค่ะ
ได้ค่ะพี่เอื้องคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้รับความรู้ดีๆนะคะขอบคุณพี่เอื้องมากเลยนะคะ
ค่ะ
และขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจากโครงการ Quarter สามสิบเก้า สุขุมวิทสามสิบเก้า โครงการบ้านหรูจากเครือบริษัท Nine Estate ค่ะ
Global Top Group ขอเสนอ City Garden Tropicana คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ ย่านวงอำมาตย์ high-end ของพัทยา แวดล้อมด้วยศูนย์การค้า ร้านอาหาร โรงแรม ห้า ดาว แหล่งบันเทิงมากมาย City Garden Tropicana Let every day be your relaxation คอนโดมิเนียมหรู รีสอร์ทสไตล์ แปด ชั้น หนึ่ง อาคาร เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยูนิต หรูหรา ทันสมัย พรั่งพร้อมด้วย facility ครบครัน ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพจากสระว่ายน้ำถึง สาม สระรอบโครงการ ทุกยูนิตเปิดรับอากาศบริสุทธิ์จากพื้นที่สีเขียว City Garden Tropicana มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย City Garden Tropicana อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจาก Global Top Group เปิดจองแล้ววันนี้ และโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจทันทีที่จองซื้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด
It had to be you, wonderful you. It had to be you. It had to be you.
ยากที่ใครจะตามทัน Only Camry.
Hot Property Highlight Global Top Group ขอเสนอ Olympus City Garden คอนโดมิเนียมหรู สไตล์ยุโรปคลาสสิกใจกลางเมืองพัทยา ซอยกอไผ่พัทยาสาย สาม ตัดกับแยกพัทยาใต้ Olympus City Garden truly a new way of life คอนโดมิเนียมหรู แปด ชั้น หก อาคาร พร้อม Commercial Area กว่า หกสิบ ยูนิต ตกแต่งอย่างลงตัวให้ความรู้สึกหรูหรา ทันสมัย โดดเด่นด้วย Facility มากมาย ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพอันงดงามของสระว่ายน้ำถึง ห้า สระ สวนหลากหลายสไตล์ พร้อมทั้ง Sky Gym ทุกยูนิต ตอบสนองไลฟ์สไตล์และคุณภาพที่ดีของคนเมือง Olympus City Garden มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย Olympus City Garden อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจาก Global Top Group เปิดจองแล้ววันนี้ โปรโมชั่นพิเศษ รับเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจทันทีที่จองซื้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด Sands Luxury High Rise Condominium พระตำหนักซอย ห้า ริมหาดยินยอมพัทยา Sands พระตำหนักตั้งอยู่บนเนื้อที่ สอง ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา ยี่สิบเจ็ด ชั้น สองร้อยแปดสิบสี่ ยูนิต ทุกห้องออกแบบทันสมัย สไตล์ Modern Contemporary เปิดรับทัศนียภาพอันงดงามของอ่าวพัทยา พิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุตกแต่งเกรดพรีเมียมอย่างลงตัว มีห้องให้เลือกทั้งแบบสตูดิโอ หนึ่ง ห้องนอนและ สอง ห้องนอน Sands พระตำหนักซอย ห้า พัทยา อยู่ระหว่างหาดจอมเทียนและพัทยาใต้ ใกล้ศูนย์การค้า ร้านอาหาร และแหล่งบันเทิงมากมาย เชิญแวะชม Sales Gallery ของ Sands พระตำหนักซอย ห้า ได้ทุกวัน ห้องมีเหลือไม่มากแล้ว สอบถามรายละเอียดได้ที่โทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ หก สอง หก สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท แซนด์สพัทยา ดอท คอม ล่าสุดจากสยาม Real Estate Solution บ้าน The Grand Park เชียงใหม่ บนถนนใหญ่วงเวียนรอบ สาม อำเภอสันทรายเชียงใหม่ ด้วยพื้นที่กว่า สี่สิบสาม ไร่ กับบ้าน สอง ชั้น ห้า แบบ เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลัง เย็นสบายด้วย High Ceiling เปิดรับธรรมชาติด้วยกระจกบานใหญ่โดยรอบ ครบทุกฟังก์ชันการใช้สอยด้วยวัสดุคุณภาพ พรั่งพร้อมด้วย Facility Clubhouse สวนสาธารณะขนาดใหญ่ ระบบ Automatic Gateway และระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดจองราคา Pre-sale เพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษ ทำสัญญาเพียง หกหมื่น บาท รับส่วนลด หนึ่งแสน บาททุกยูนิต สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามเรส ดอท คอม
It had to be you, wonderful you. It had to be you. It had to be you.
ยากที่ใครจะตามทัน Only Camry.
น่าเสียดายนะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงเวลาดีๆนั้นผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะ วันนี้แอนและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ